อัปเดตใหม่ทุกคนวันนี้นะครับก็คือมีร้านค้าพิเศษเข้ามามีแลคคูนขายมีทุกอย่างขาย มีร้านค้าลับแบบนี้นะครับน่าตื่นเต้นมากๆนะครับทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกโค้ดก่อนอัปเดตนะครับเนาะแล้วก็รีวิวอัปเดตเพราะว่าตอนนี้ จี เอ็ม หรือว่าแอดมินได้ประกาศแล้วนะครับว่าจะมีการแจกโค้ดในอัปเดตนี้นะครับเนาะหรือว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตหรือว่าอีกประมาณสองชั่วโมงนั่นเองนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตแล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าอัปเดตนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับเนาะแต่ละกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับธีมญี่ปุ่นนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของเมล็ดใหม่เข้ามานะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆนานานะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรอยากปลูกอะไรนะครับก็เตรียมรอดูได้เลยนะครับว่ากิจกรรมตัวใหม่จะเป็นยังไงนะครับแต่พี่ก็จะรีวิวเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่พร้อมแจกโค้ดด้วยนะครับมาอัปเดตโค้ดด้วยนะครับและโค้ดตัวใหม่นะครับก็จะมาด้วยนะครับก็แอดมินประกาศแล้วนะครับว่ารอรับโค้ดได้เลยนะครับโค้ดใหม่ที่จะมานี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนไม่ติดตามนะครับจะไม่ได้โค้ดเลยนะครับเนาะมาเรามาเริ่มรีวิวกันก่อนเลยดีกว่านะครับเนาะก่อนแรกพี่จะขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือ คลิปที่ทุกคนเห็นต้นคลิปนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นร้านค้าลับนะครับทุกคนนี่เลยนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นร้านค้าลับนะครับเนาะก็คือตรงนี้นะครับก็คืออาจจะไม่ใช่ map จริงนะครับเนาะเป็น map ที่สร้างขึ้นมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่พยายามหาก็คือไม่มีนะครับเนาะแต่ถ้ามีที่จริงก็คือคงดีเลยนะครับเนาะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับทุกคนพี่เห็นหลายคลิปอยู่นะครับในต่างประเทศนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็พยายามหานะครับสุดท้ายก็ไม่มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็อย่า จะพูดนะครับเนาะก็คือแบบว่าในอนาคตไม่แน่นะครับเนาะและอัปเดตครั้งนี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือ สรุปอัปเดตครั้งนี้นะครับเนาะก็คือการอัปเดตครั้งนี้นะครับใน แบบว่าจะพูดยังไงดีนะครับการอัปเดตครั้งนี้จะทำให้คุณสงบและมีสติมากขึ้นโดยที่แบบว่าพร้อมกับกิจกรรมเช่นนะครับเนาะที่มีเวลาจำกัดครั้งใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยเนื้อหาต่างๆมากมายให้สำรวจและเพลิดเพลินนะครับพูดง่ายๆก็คือจะมีการอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สำรวจมีส่วนร่วมในกิจกรรมเช่นปลดล็อกเมล็ดใหม่นะครับสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับเนาะแล้วก็เงียบสงบนะครับ future นะครับสภาพอากาศก็จะมีมาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างต่างๆนานานะครับที่แบบว่าจะมีเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับและทุกคนไปดูคลิปแอดมินตอนนี้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าแอดมินได้ประกาศนะครับทุกคน
Guys, I just recorded a video and it had my credit card information in it, so I have to re-record this video. I hope no one saw it. <laughs> Whoops. Now that my credit card information's been leaked to the world, I want to show you this admin event that I was working on. Please no one spend money. I'm stressing out.
แอดมินก็ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดรอได้เลยนะครับส่วนโค้ดเก่ามาอัปเดตให้ละกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็ถามมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าโค้ดเก่าพี่จะแจกหรือเปล่าพี่จะอัปเดตให้ดูหรือเปล่านะครับสำหรับโค้ดเก่านะครับก็คือแอดมินได้บอกนะครับเนาะว่าจะเปิดให้ใส่นะครับก่อนอัปเดตนะครับประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนใส่ไม่ทันก็คือจบเลยนะครับทุกคนก็โค้ดแบบนี้นะครับจะเลือนหายไปเลยนะครับและโค้ดใหม่จะมาแทนนะครับทุกคนเตรียมรอดูแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดอัปเดตใหม่ในวันนี้นะครับเนาะก็เตรียมรอดูเลยนะครับเนาะที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวเก่านะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับก็ลองไปใส่ดูได้นะครับก่อนประมาณแบบว่าสามทุ่มนะครับเนาะของวันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ามีโค้ดจะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะและตามหาโค้ดนะครับทุกคนก็จะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับที่แบบว่าเป็นโค้ดตัวเก่าที่มาอัปเดตให้ดูนะครับเนาะและในอนาคตนะครับทุกคนก็คืออาจจะลบไปแล้วนะครับเนาะและก็ไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับเพราะว่าโค้ดใหม่ที่จะแจกหลังอัปเดตนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าจะเป็นโค้ดใหม่และโค้ดเมล็ดด้วยนะครับไม่แน่อาจจะเป็นโค้ด Candy Blossom ก็ได้นะครับทุกคนเออก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับก็รอดูได้เลยนะครับส่วนโค้ดเก่าที่พี่กำลังอัปเดตอยู่ตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะก็คือวันนี้สามารถใส่ได้ก่อนอัปเดตนะครับแต่ยังไม่รู้เวลานะครับจะเป็นประมาณไหนนะครับถ้าเป็นเวลาเดิมก็คือก่อนอัปเดตประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะก็ก่อนอัปเดตนะครับก็คือแบบว่าจะสามารถใส่ได้นะครับประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับเนาะและก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะคนไหนที่แบบว่าใส่โค้ดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพี่นะครับก็มีการแจกให้อยู่นะครับทุกคนก็คือแบบว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าพี่จะไม่แจกนะครับก็คือก็ยังแจกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทุกคนก็ถือว่าหลายๆคนนะครับอยากได้โค้ดพี่ก็มาแจกให้นะครับอยากได้ผลไม้ที่แพงๆพี่ก็มาแจกให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ หนึ่งพัน ที บี นะครับเนาะหรือว่า หนึ่งพัน ล้านล้านนะครับทุกคนหรือว่า สองพัน ล้านล้านก็มีแจกให้เสมอนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้มานานนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของอะไรต่างๆนานานะครับทุกคนก็บอกมาได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่พร้อมจะแจกให้ทุกคนเสมอนะครับก่อนที่จะอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็หลังอัปเดตพี่ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับก็รอดูนะครับเนาะว่าหลังอัปเดตใหม่จะมีอะไรเข้ามานะครับแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับน่ารักเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับเนาะก็ถือว่า แบบจะพูดยังไงดีนะครับก็คือ skill คล้ายๆแรคคูนนั่นแหละนะครับส่วน skill แรคคูนก็คืออาจจะยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนโค้ดนะครับก็อัปเดตให้ดูนะครับส่วนอัปเดตใหม่ก็มาอัปเดตให้ดูวันนี้แล้วนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหลืออีกประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นในสองกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับและถ้าคนไหนอยากได้แรคคูนตัวนี้นะครับพี่ก็จะพร้อมแจกให้ทุกคนเสมอนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้แรคคูนนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับแรคคูนนะครับก็เรียกได้ว่าตัวใหญ่มากนะครับเนาะก็ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือ พี่อยากบอกแบบนี้ละกันนะครับเนาะคนที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์นะครับจะมีสิทธิ์ได้ของฟรีมากกว่าคนที่ไม่กดไลค์นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูคลิปพี่ต้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับถึงจะได้ของฟรีจากพี่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย